เด็กหนุ่มม.2 เขามีชีวิตที่ไม่ธรรมดา เพราะว่าเขามีพลังจิต เขามีงานอดิเรกก็คือการไล่ภูตผีปีศาจ ผู้คนหลากหลายทั้งหมอผีปลอมและรัฐแปลกๆ ต่างดาหน้าเข้ามาเพื่อที่จะใช้ประโยชน์จากพลังของม็อบ แม้กระทั่งผู้ที่มีพลังจิตด้วยกันเอง และถ้าพลังจิตของม็อบถึงขั้นที่ 100 เมื่อไหร่ พลังจิตจะระเบิดออกมาและปะทุออกมาอย่างมหาศาล แต่ม็อบใฝ่ฝันที่อยากจะมีชีวิตที่ธรรมดา โดยการที่จะจีบสาวที่ตัวเองชอบให้จงได้ หลังจากคลิปที่แล้วที่พี่ได้ทำการสุ่มม็อบมา และในคลิปวิดีโอนี้พี่ก็จะมาทำม็อบ 7 ดาวครับ และสิ่งที่พี่ยังขาดอยู่นะตอนนี้ก็คือลูกไฟวิญญาณสีฟ้านี่แค่ 2 ตัวเท่านั้นครับ พี่ก็จะได้วิวัฒนาการม็อบ 5 ดาวไปเป็น 6 ดาวครับ แต่ว่าหนทางใน EP นี้มันไม่ใช่ง่ายๆนะสิ เพราะว่าในตู้จีไอ้ลูกไฟวิญญาณสีฟ้านั้นมันไม่เข้ามาให้พี่สุ่มครับ แต่อะไรรู้ไหมครับ ก่อนหน้านั้นมันเพิ่งเข้ามาครับ แล้วพี่แม่งไม่ไปสุ่ม โอ้โห กูละท้อเลย แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราก็จะไปลง story เอาก็แล้วกันนะ แต่ก่อนอื่นเลย พี่ก็ขอรับ item จาก Star Pass ก่อนนะ เพราะว่าพี่แบบยังไม่ได้รับเลยครับ เลเวล Star Pass ตอนนี้ของพี่ก็อยู่ที่ 98 ครับ ขาดอีกแค่ 2 เวลเท่านั้น การรับ Star Pass ในครั้งนี้พี่ก็ได้ตัวละครมาอีกมากมายเลยครับผม ได้ถึง 3 ตัว และตัวละครเวลที่ 100 พี่ก็ยังไม่สามารถรับได้ครับ เพราะว่าพี่ยังขาดแค่ 2 เวลเท่านั้นนะ พี่ไปลง story ก็น่าจะได้แล้วครับแค่ 2 เวล และ Stardust ของพี่ก็ได้เพิ่มมาเป็นอีก 400 แล้วครับ โอ้โห ก็ถือว่าดีเลย เพราะว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้มันจะมีอัปเดตใหม่เข้ามาครับ แล้วพี่ก็ได้ทำการจัดเซตเพื่อที่จะไปลง story ครับ แต่ story ที่พี่ต้องการมันอยู่ story สุดท้ายเว้ย <laughs> พี่ยังไม่ถึง ซึ่งพี่ก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะผมว่าไอ้ลูกวิญญาณสีฟ้านั้นมันอยู่ story สุดท้ายครับ และพี่เพิ่งถึงแค่ story ที่ 28 เอง อ้าวทำไงล่ะทีนี้คลิปกูจะเดินต่อไปได้หรือเปล่าวะ พี่ก็ขออนุญาตเปลี่ยนแผนกระทันหันละกันนะ พี่ก็มาทำเป็นเมลิโอดัส7ดาวดีกว่า <laughs> พี่ก็ได้ดูวัตถุดิบครับ ซึ่งพี่ก็ยังขาดกิกกี้แค่ 2 ตัวเท่านั้นครับผม แต่อีกแล้วครับ ปัญหามันก็เกิดขึ้นอีกแล้ว ซึ่งพี่คิดว่าไอตัวหัวฟ้าเนี่ยมันสามารถวิวัฒนาการไปเป็นตัวนี้ได้เว้ย แต่จริงๆมันไม่ใช่ครับ แล้วก็ได้มีหนุ่มน้อยมาขอความช่วยเหลือนะครับผม ซึ่งเขาก็พิมพ์มานะครับผมว่าจะเอาไอ้หน้าผีตัวข้างหลังนี้ออกยังไง ซึ่งพี่ก็พิมพ์ไปนะครับผมบอกว่ากดเข้าตรงที่กระเป๋าเลย แล้วก็กดตรงรูปดาวนะเดี๋ยวมันก็จะหาย นี่แบบเราทำความดีช่วยเหลือผู้เล่นใหม่ครับผม ซึ่งเขาน่าจะกลัวไอ้เจ้าคีระได้เพราะมันเป็นผีแม่งมายืนอะไรอยู่ไม่รู้ข้างหลังนะ แล้ววัตถุดิบที่จะทำเมลิโอดัสนะครับ ตอนแรกพี่โอคิดว่ามันอยู่ story ที่ 24 ครับ แต่จริงๆมันไม่ใช่เว้ย มันอยู่ story ที่เท่าไหร่ไม่รู้ครับ คือพี่ยังไม่ถึง เอาแล้ว คราวนี้ปัญหาใหญ่อีกแล้วครับผม กูก็เลยต้องมาเปลี่ยนแผนนะครับผมมาทำเป็นม็อบเหมือนเดิม <laughs> ซึ่งพี่ก็คิดว่าพี่มาลงเก็บ candy ใน candy raid นี่ก่อนดีกว่านะครับผม แล้วก็รอให้เจ้าวิญญาณสีฟ้าตัวนั้นเข้าตู้จีแล้วเราค่อยไปสุ่มดีกว่าครับ ถ้าจะให้พี่ลงไปเล่น story จนถึงด่านสุดท้ายนี่บอกเลยว่าเปื่อยแน่นอน และในรอบแรกพี่ก็ได้เปิด auto battle ครับ อยากลองดูเหมือนกันนะผมว่า AI มันจะสามารถทำให้พี่ผ่านได้หรือเปล่า แต่ดูเหมือนว่า AI มันจะอัพตังค์อย่างเดียวครับ ไม่วางตัวอะไรให้กูเลยครับ <laughs> จนมอนมันก็ทะลวงมาถึงบ้านกู อะไรวะเนี่ย ตกลงไอ auto battle นี่มันใช้ได้ผลจริงหรือเปล่าวะ และในรอบที่ 2 ครับ พี่ก็ได้มาลงโซโล่แบบสดๆเลยครับ ซึ่งพี่ก็ไม่ได้ไปดูวิธีจากไหนเลยนะ มาถึงปุ๊บพี่ก็วางมั่วๆเลยครับ หวังว่ามันจะผ่านนะ เพราะว่าเขาบอกว่า raid เนี่ยมันง่ายครับ พี่ก็ได้คุยกับน้องในดิสอยู่ด้วยนะผมระหว่างเล่นน้องเขาก็บอกว่าโอ้ย raid เนี่ยมันง่ายครับพี่ลงแค่ไม่กี่ตัวครับ แต่มันก็ผ่าน ซึ่งตอนแรกครับมันก็เป็นไปตามอย่างที่น้องพูดนะครับผมบอกว่าเออมันก็คงจะชิลนะ จนกระทั่งมาถึงบอสครับ มันไม่ได้ชิลอย่างที่น้องเขาบอกเว้ยเพราะว่าเลือดบอสแม่งโคตรเยอะเลย และทันจิโร่ตัวเดียวคือมันจะไหวเหรอวะ ซึ่งพี่ก็ได้อัพทันจิโร่แล้วครับผมแต่ก็ไม่ตันสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าตอนแรกพี่ก็ยังไม่รู้วิธีครับผมว่ามันต้องใช้ตัวอะไรวาง และพี่ก็นึกขึ้นได้ครับผมว่าเอ้ากูเอาเทพเงามานี่ว่าทำไมกูไม่ใช้เทพเงาในตัว damage หลักวะ เพราะว่าเทพเงานี่บอกเลยว่ามันเป็นตัว damage ที่โคตรแรงครับแล้วก็ติดสถานะเลือดไหลก็แรงเหมือนกันนะ แต่สุดท้ายครับพี่ก็ไปไม่รอดนะครับผมพี่ก็ได้มาเล่นอีกหนึ่งรอบนะ ซึ่งตานี้พี่ก็คิดว่าพี่จะใช้เทพเงานะผมเป็นตัว damage หลัก ส่วนทันจิโร่นั้นแค่เอาไว้ตีแอร์เฉยๆก็พอครับ และวิธีการเล่นของพี่ในครั้งนี้ พี่ก็จะอัพ Speed Wagon ไปยาวๆเลยครับ เพื่อที่ว่าใน wave ท้ายๆพี่จะมีเงินพอที่จะไปอัพเทพเงาครับ เพราะว่าในขั้นสุดท้ายเทพเงาของมันคืออัพเงินโคตรแพงเลยครับ ใช้ตั้ง 900,000 กว่านะ ใน wave ที่ 2 และ wave ที่ 3 ครับ คือพี่จะไม่ข้าม wave ครับ คือพี่จะปล่อยไปเลยครับผมฟาร์มตังรัวๆอย่างเดียวอัพ Speed Wagon ครับ แล้วเราก็มีไอจังด้วยครับผมก็วางไอจังไป boost damage ด้วยแล้วก็ปั๊มตังค์ด้วยครับ เพราะว่าตอนหลังมันใช้ตังค์เยอะจริงๆครับ ไม่งั้นมันไม่สามารถจบบอสได้นะ และพอมาถึงใน wave ที่ 7 ครับ มันก็จะมีตัวแอร์บินออกมา พี่ก็ได้วางแอตตาเพิ่มไปอีก 3 ตัวครับผมเพื่อทำการตีตัวแอร์แค่นั้นนะผมพอจบแล้วที่เหลือ เราก็ทำการอัพ Speed Wagon ไปให้ตันเลยครับ แล้วก็อัพไอจังไปให้ถึงแฮชแท็ก12 พอ แล้วก็มาถึงขั้นตอนนี้คือพี่ก็ลืมอีกแล้วนะผมคือพี่ต้องวางหนวดดำประมาณใน wave ที่ 10 นะ เพราะว่ามอนแม่งมันจะออกมาเยอะเกินครับ ลืมตลอดเลยครับการวางหนวดดำนี่ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมเป็นอะไร และหลังจากที่พี่อัพ Speed Wagon เสร็จคราวนี้ก็คือรอเลยครับผมมาวางเทพเงาของเราครับผมข้างหน้าไข่ตัวแรกที่เราวางไปทิ้งนะครับผมเพราะว่ามันวางได้แค่ตัวเดียว แล้วก็เอาตังค์ที่เหลือครับผมใส่กับเทพเงาให้หมดเลย และพี่ก็จะมาวางทันจิโร่ครับผมแล้วก็อัพไปถึงขั้นตีแอร์แค่ตัวเดียวครับเพื่อเอาไว้ครับเพื่อแอตตา3ตัวนั้นมันจะไม่ไหวนะ และพอมาถึงใน wave ที่ 19 บอสมันก็ได้ออกมาครับ มาดูกันในครั้งนี้ว่าพี่จะสามารถผ่านไปได้หรือเปล่า แล้วดูเทพเงาของเรา damage 28 ล้าน โอ้โห โคตรแรง ดูบอสเดินยังไม่ไปถึงกลาง map เลย โดนเลือดไหลรัวๆครับผม แป๊บเดียวแตก เฮ้ย พี่ก็เพิ่งรู้นะครับผมว่าเทพเงานะมันโหดขนาดนี้ รู้อย่างนี้นะเอามาใช้ตั้งนานแล้ว และพี่ก็ได้ candy สีชมพูมานะครับผม 1 อัน ซึ่งการทำม็อบ 6 ดาวไป 7 ดาวนั้นต้องใช้ candy สีชมพู 11 อันครับผม แล้วก็สีน้ำเงินอีก 1 อัน เอ้ยอีก 3 อันครับผม และในรอบต่อมาพี่ก็ได้วาง pattern แบบเดิมเลยครับ และพี่ก็สามารถกำจัดบอสไปได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ได้ pink candy มา 2 อันครับผม แล้วก็ได้ Blue Candy มาเป็นอันแรกครับผมซึ่งมันก็ต้องใช้ 3 อัน และเขาก็บอกว่ามันมีอัตราการ drop ก็ค่อนข้างจะยากเลยครับและพี่ก็ได้ลงไปหลายต่อหลายรอบเลยนะครับผมแล้วตอนนี้พี่ก็ขอตัดมาเลยนะและ Blue Candy ของพี่นะตอนนี้ก็ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแต่ว่า pink พี่ยังไม่รู้เหมือนกันนะว่าผมว่าเหลือกี่อันตอนนี้ยังขาดอีกแค่4อันครับซึ่งมันต้องใช้ทั้งหมด11อันครับผมพี่ก็ได้แวะมาดูที่ตู้จีนะครับผมว่ามีวิญญาณสีฟ้าเข้าหรือเปล่าแต่มันก็ยังไม่มานะซึ่งพี่ก็รอมานานแล้วนะครับผมหวังว่ามันจะมาเร็วๆนี้นะกูจะได้ EVO สักทีครับและหลังจากที่พี่ได้โซโล่คนเดียวจนโหดแล้วครับพี่ก็ได้มาประกาศตามหาครับว่าจะมีใครมาให้พี่แบกไหมนะครับผมแบกฟรีซึ่งก็ได้มีไอ้หนุ่มน้อยคนหนึ่งนะครับผมคนนี้มาให้พี่แบกพอพี่ได้มาลงกับเพื่อนนะครับผมบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ง่ายกว่าเดิมเลยครับคือเราไม่ต้องปิด auto skip เลยนะเราก็เปิดไปยาวๆเลยครับผมเพราะว่ามีเพื่อนเราช่วยตีด้วยและพี่ก็ได้ Blue Candy มาอีกแล้วเว้ยไหนใครบอกว่ายากวะนี่กูได้เยอะจัดเลยนะตอนเนี้ย <laughs> แล้วพี่ก็ได้ทักทายคนที่เขามาลงกับพี่ด้วยนะครับผมถามไปว่านายชื่ออะไรอ่ะแล้วเขาก็ตอบมานะครับผมว่าเขาชื่อเจครับแล้วพี่ก็ได้ถามไปว่าเจมีแฟนยังแล้วเขาก็เดินหนีพี่เลยครับ <laughs> เดี๋ยวพี่จะแกล้งนะครับผมแกล้งเป็นชายชาตรีนะครับผมไปทำการกระซวกเขานะ <laughs> แล้วเขาก็ตอบมานะครับผมว่ายังครับแล้วพี่ก็เลยบอกไปว่าหันหลังมานี่สิจ้าน้องเจเดี๋ยวมีอะไรจะบอกมานี่สิจ้าน้องเจ น้องเจจ๋าและดูหน้าตัวละครพี่ดิคือแม่งแบบยังหลอนนะครับแม่งเห็นอยู่ครึ่งหน้านะแล้วหันหลังอ่ะโอ้โหแม่งเลยสยิวกิ้วเลยและเชื่อไหมครับผมหลังจากเนี้ยคือเจมันก็ยืนเฉยเลยเว้ยไอเจคือมันไม่คุยกับพี่เลยครับเหมือนมันจะหลุดโลกไปแล้วอะ <laughs> จนในรอบต่อมาครับผมซึ่งปกติแล้วไอเจมันก็ลงมากับพี่นะประมาณ 2-3 รอบแล้วเว้ยแต่ว่าในรอบนี้มันหายไปเลยเว้ยเฮ้ย ไอเจมันกลับมาก่อนกูล้อเล่น ไอเจมันหายไปเลยครับ โอ้โหมาทิ้งกูเฉยเลยไอเจมันกลัวขนาดนั้นเลยเหรอวะอันนี้พี่แกล้งเล่นนะเว้ยน้องเจและหลังที่เจมันออกไปครับผมพี่ก็ได้มาลงคนเดียวครับผมแล้วก็ได้ Blue Candy อีกแล้วไหนใครบอกว่ามันยากวันนี้กูได้เกือบทุกรอบเลยได้อีกแล้วครับโอ้จนตอนนี้ candy ของพี่ก็ครบแล้วครับเป็นที่เรียบร้อยแต่ว่าต่อให้มันครบยังไงพี่ก็ยังไม่สามารถทำม็อบ7ดาวได้ครับผมเพราะว่าพี่ก็ยังต้องรอไอ้หน้าวิญญาณสีฟ้านั่นอยู่ดีครับอีก2ตัวโอ้โหพี่ก็ต้องรอไปถึงเมื่อไหร่วะกูถามจริงมึงเข้าตู้มาให้กูสักทีเดียววะและในเมื่อกีกี้ไอ้หน้าฟ้านั้นมันยังไม่เข้าตู้ครับผมพี่ก็ได้มาสุ่มปลาหมึกตัวนี้ครับผมตัวฟาร์มตังซึ่งพี่ก็ยังไม่มีเลยนะเก็บเอาไว้ใช้ในอนาคตดีกว่านะผมเผื่อได้ใช้ได้ปลาหมึกตัวนี้พี่ก็ได้รอสุ่มไปเกือบการันตีเลยครับแล้วก็ Stardust ของพี่ตัวนี้ก็เหลือนะครับผมพี่ก็ได้ทำการสุ่มไปเลยครับผมอีกหนึ่งรอบดูนะว่าครับผมว่าพี่จะได้หรือเปล่าซึ่งตอนนี้พี่ต้องการ Green Feet ครับแต่กูได้เบจิต้ามา3ตัวแล้วเอามาทำไมวะกูถามจริงมันสามารถเอามาย่อยและกลายเป็นตัวอื่นได้ไหมกูถามจริงเนี่ยอัปเดตหน้ามาหน่อยสิและพี่ก็ทำอะไรไม่ได้ครับผมตอนนี้นอกจากรอครับรอให้กิกกี้หน้าฟ้านั้นมาเข้าตู้อย่างเดียวครับและพี่ก็ใช้เวลานี้นะครับผมในการเปิด AFK ฟาร์มตัว EXP ครับเฮ้ยแล้วกูก็ต้องรอไปถึงอีกเมื่อไหร่เนี่ยอารมณ์แบบเหมือนตอนที่กูทำเซลล์เลยในการรอหมายเลข17เข้าตู้อ่ะโคตรนานและเวลาก็ผ่านไปถึง2วันกันเลยทีเดียวนะครับผมคนดูโอ้โหกว่ามันจะเข้ามานี่ เข้ามาสักทีครับ และตอนนี้ All Star ก็ได้ทำการอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ ซึ่งเวลาเราสุ่มนี่ All Star จริงๆมันต้องอย่างนี้ครับ มันไม่ใช่แบบอนิเมะ AA ครับไอ้ที่แบบต้องกดทีละตัวนี่ครับ All Star ที่แท้จริงก็กลับมาสักที และตัวละคร 6 ดาวที่เข้ามาใหม่ครับ ก็คือล็อกลีตัวนี้นี่เองนะ พี่ก็มาถึงก็จัดเลยแล้วกันนะผมเพราะว่าเพชรเราเรื่อยๆอยู่แล้ว นี่ครับผมพอเห็นอะไรอย่างนี้แล้วคือแบบคิดถึง All Star แบบเก่าเลยกูจะได้ไม่ต้องกดนั่งทีละตัวนี่ได้สักที และอีกหนึ่งตัวเลยนะครับ ที่ตอนนี้กำลังฮิตเป็นที่นิยมมากนั่นก็คือนี่เลยครับผมเพน7ดาว โอ้โหแล้วก็มีอิจิโกะด้วยนะครับ มันชื่ออิจิโกะหรือเปล่าวะใช่ดิในเรื่องบีใช่ไหมนี่ครับแม่งเอ้ยโคตรเท่กูก็อยากได้มาจัดเลยครับผม1 โล ดูดิว่าจะได้ไหม เพื่อโชคดีไงกดโลเดียวได้อะไรอย่างนี้นะแต่ว่าอย่างที่รู้ๆนะครับผม ดวงของพี่มันได้หมดไปแล้วครับ ก็ต้องรอเดือนหน้านะ ซึ่งพี่ก็ไม่อยากจะไปซุ่มมากนะ ซึ่งตอนนี้ Stardust ของพี่ก็เหลือน้อยแล้ว เหลือแค่100 กว่าเองนะ ดูเห็นปะเรียบร้อยอดแดกทำไมพี่แบบไม่ดวงดีเหมือนคนอื่นบ้างว่าอัปเดตมาปุ๊บได้เลยอะไรอย่างเงี้ยแบบกูต้องรอไปอีกนานเมื่อไหร่ แล้วเราก็มาจุดเดิมนะครับผมจุดที่เราจะมาทำการ EVO ม็อบ7ดาวกันนะ จากเด็กหน้าติ๋มผมเรียบแป้จะกลายเป็นเด็กหน้าโหดผมตั้งนี่โอ้โห หน้าโหดผมตั้งไปแกโคตรตึง <laughs> ดูครับผมพอใส่ไรมันเท่มากเลยด้วยมีเอฟเฟกต์สีม่วงอ่ะและต่อไปจะเป็นการ EVO จาก 6 ดาวไปเป็น 7 ดาวครับวัตถุดิบของเราพร้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วกด EVO เลยครับเรียบร้อย ม็อบ 7 ดาวกับไอ้หนุ่มหน้ามืด คิดดูดิ3ร่างนี้คือแม่งตอนแรกแบบหน้าติ่มแล้วก็มาหน้าโหดแล้วก็มาหน้ามืดโอ้โหแม่งแต่ละร่างของมันดู blessing ของมันดีมีคนบอกว่าแบบเท่มากเลยนะเว้ยอยากให้พี่ลองดูดีคิดแม่งมันเท่จริงๆครับน้อง แล้วมันถือดอกกุหลาบด้วยไงเนี่ยไงอยากประวัติของมันไงคือแบบมันอยากเป็นคนธรรมดานะที่อยากจะจีบคนที่มันรักนะครับผมนี่โหวิดอกกุหลาบเอาไว้ให้สาวโคตรตึงไอเด็กติ่มเอ้ย